5 ข้อห้ามที่ไม่ควรทำถ้าไม่อยากให้เกียร์พังเร็วไปดูกัน ข้อแรก ห้ามเข้าเกียร์พร้อมออกตัวโดยไม่เหยียบเบรก ข้อ 2 เข้าเกียร์ว่างก่อนที่รถจะหยุดสนิท ข้อ 3 เดินหน้าหรือถอยหลังโดยที่รถยังไม่จอดสนิท ข้อ 4 คลิกดาวอย่างรวดเร็ว ข้อ 5 เร่งเครื่องแล้วออกตัว
ใครใช้รถเกียร์ออโต้อยู่เลี่ยง 5 ข้อนี้ให้ดีนะครับ เพราะจะทำให้รถของคุณมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น และที่สำคัญหมั่นตรวจเช็คระบบน้ำมันเกียร์ให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ด้วยนะครับ